อย่างเช่นรถโดยสารปรับอากาศพัทยากรุงเทพเนี่ยนะครับบริษัทรถรุ่งเรืองจำกัดของจังหวัดชลบุรีเขาก็มีการปรับเปลี่ยนการเดินทางด้วยนะครับเพื่อที่จะรับกับมาตรการการควบคุมและก็การป้องกันของโรคติดเชื้อโควิด -19 ครับ ปัจจุบันครับทางสถานีรถโดยสารก็ยังคงปิดเส้นทางเดินรถพัทยาหมอชิดอยู่แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเนี่ยยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับเส้นทางการเดินรถพัทยาเอกมัยครับลดลงเหลือวันละ4รอบก็คือ 9 นาฬิกานะครับแล้วก็ 12 นาฬิกา 15 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาของทุกวันโดยพบจำนวนผู้โดยสารที่มารอขึ้นรถโดยสารแต่ละรอบค่อนข้างบางตาส่งผลให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยดูเงียบเหงากว่าปกตินะครับทั้งนี้เองนะฮะทางสถานีรถโดยสารปรับอากาศพัทยากรุงเทพบริษัทรถรุ่งเรืองจำกัดมีการปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดชลบุรีอย่างเคร่งครัดและหากมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสในเรื่องของการบริการนะครับตามเดิมหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดีขึ้นนะครับ
นี่